เนต่งงานแต่งยังไงล่ะคะค่ะก็เออก็คิดว่าน่าจะเร็วๆนี้ค่ะถ้าแต่งก็คงอาจจะแต่งที่ไทยค่ะคิดว่าแต่งที่พังงาตอนนี้เตรียมขั้นตอนไหนแล้วคะก็จริงๆคงจะจดทะเบียนภายในปีนี้ค่ะแล้วก็งานอาจจะแบบปีหน้า<อ>จริงๆขั้นตอนข้อติเตน,นมเมนตน์ก็ด้วยความที่มันรับแขก จริงๆถ้าเป็นเรื่องคู่อาจจะแ,แบบไม่ได้ตื่นเต้นมากแต่ว่าเราหาความตื่นเต้นให้ตัวเองตลอดในในแง่อื่นๆในชีวิตเลย <c oughs> ค่ะอาทิเช่น <c oughs> คือทำธุรกิจใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่างตอนนี้ว่าอยู่ที่เขาหลักก็มีคาเฟ่มีที่พักมีคลินิกเสริมความงามแล้วก็กำลังจะทำยิมด้วยค่ะ,คะก็กลายเป็นว่า เราก็จะมีอะไรให้ทําตลอดเวลาแล้วก็ชาเลนจในรูปแบบที่เราไม่เคยทำมันจะมีมีเวลาในการเตรียมงานแหละพร่าแต่เรามีกิจกรรมหลายอย่างทาเลยแต่ว่างานยุคนี้อาจจะแบบไม่ได้จัดใหญ่เหมือนแบบหลายๆลายคนคิดว่ามันเคยถูกเลื่อนมาเพราะงานบ้างไหมครับถูกว่าม้นถูกตามตามที่างไว้ตลอดมันไม่เคยไม่เคยถูกเลื่อนเพราะงานแต่ถูกเลื่อนเพราะ หมอดูอ๋ออะไก่ถามใช่เชื่อว่รู้ว่าเราแว่าเราไม่ได้จะแวะเข้าสำนักเลยนะใช่แต่เราเราเดินแวะตั้งแต่แบบตั้งแต่เด็กอ่ะตั้งแต่ก่อนตั้งแต่ก่อนเข้าวงการแล้วก็คือเขาก็ทักถูกมาตลอดจนเรารู้สึกว่าแบบอ่ถ้าถ้าเราเชื่อเราเราสบายใจก็ไปต่อดีกว่าอะ่งเย่ตอนนี้คขาทัย่งไงทำไมเขาบอกว่าหลังจากเอ่อสาก็คือเนี่ยหลังจากวันที่19กกราคมนี้ก็จะดีแล้วแล้วก็จะ ไม่มีอุปสรรคอีกแล้วในชีวิตอะไรเงี้ยค่ะที่ผ่านมาเจอมาหนักหน่วงแล้วเราก็จะสบายขึ้นแล้วเลยแสดงว่ามรสุมใช่ไหมครับที่ผ่านมามรสุมเรื่องมรสุมมรสุมในหลายๆด้านนะคะแต่มันก็ทําให้เราเรียนรู้ชีวิตนะอย่างเงีหมอทุกท่านมานนี้แล้วแฟนเราเขาเขาไม่เชื่อก็ใช่เนี่ยครับเขาเข้าใจไหมหรือเขาไม่เข้าใจนะเขาไม่เข้าใจเพราะว่าคนไทยเนาะกับฝรั่งก็ความเชื่อก็คือแบบไม่เหมือนกันเลยแต่สุดท้ายแล้วมันก็บางอย่างก็วิทยาศาสตร์มา เราก็ไปทางเขาแต่บางอย่างที่ทําให้เราสบายใจเขาก็ต้อง <มา S 1> ก็ต้องก็ต้องมาทางเราเยอะมากนิดหนึ่ง okay. <c oughs> แต,ตอนที่หมอดูัลมาเราไม่เห็นผมเพราะว่ายังไงเพราะมันค่อนข้างที่เป็นเรื่องที่เซนสติบ่าซีเรียสเราก็จริงๆเราก็บอกเขาว่าทะเลาะกันเยอะหลายรอบเหมือนกันเพาแบบเขาก็แบบไม่เข้าใจว่าแบบทําไมถึงต้องต้องขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่ ันม,มีวิธียังไงบ้างก็ท้มมงองมาดูว่าเขาเกเกไหมว่าเออมันเป็นเพราะว่าดูที่ผ่านมามันไม่ดีหรือว่าอธิบายทางวิทยาศาสตร์ยังไงก็ไม่ก็ก็อธิบายตามที่เราแบบทำที่เราเชื่อเนาะตามความเชื่อเราแต่สุดท้ายเราเขาก็ไม่เชื่อเราก็เราก็ไม่รู้จะทำยังไงเขาก็ต้องเลือกอะว่าจะจะเชื่อเราจะไปต่อกับเราหรือว่าจะยังไง คือเราเอาเรื่องของเรามาพูดเลยว่ามันจะไปต่อกับเราไหมหรือว่าอย่างนี้เลยหรอไม่เพราะว่ามันแบบเป็นเรื่องเล็กน้อยอะเพราะว่าเราจะแต่งวันนี้หรือจะแต่งอีก5ปีอะมันก็ไม่สำคัญเพราะทุกวันนี้แต่งได้ก็อย่าได้รักได้ก็เลิกได้คือมันไม่ได้สาคัญว่าสเตตัสเราจะเป็นแบบสามีภรรยาหรือเป็นแฟนหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าเรายังอยู่ด้วยกันไปจนถึงวันนั้นมันสาคัญกว่าไหมอะไรอย่างเงี้ยแสดงว่าเขาก็มีความกังวลว่ี้มาพอเรื่องแต่งคุ้มกจุวันนี้ ไม่ไมัมม่นใจเขาเป่าเขาอืมเขาก็อาจจะคิดประมาณนึงด้วยค่ะแล้วก็อาจจะด้วยคบกันมาน,นานด้วยก็อาจจะแบบเอ้ยทำไมถึงยังอะไรอย่างงเี้ยแต่เราก็ชัดเจนว่าเราเชื่มอมั่นู้ไม่ได้บ้าของโมบาร์เขาไม่เขามั่นใจว่าย,ยัางไงว่าเราก็ยังแต่งเหมือนเดิมแต่เพิ่งแค่ขยับไปนิดนึงเรายังรักเขาเหมือนเดิมเราเราก็เนี่ยเราก็บอกเขาว่าที่สำคัญ สิ่งที่สําคัญคือเรายังอยู่ตรงนี้หรือเปล่าอะไรเงี้ยถ้ามันถ้ามันยังเป็นความสุขของเขาอยู่เราก็ไปต่อเฮ้ยถ้ามันไม่ใช่มันก็จริงเราก็ใช้ชีวิตคอยู่ด้วยกันใช่ใช่มทำให้เขาสบายใจขึ้นด้วยนะก็ทาให้จริงๆไม่น่าจะเกี่ยวนะเพราะว่าแบบคนเราต่อให้อยู่ด้วยกันหรือไม่อยู่ด้วยกันคบกันในสถานะไหนถ้ามันไม่ใช่มันก็ไม่ใช่อยู่ดูอะไรเงี้ยตอนนี้มันยังใช่อยู่มีเรา ต้องอธิบายยังไงให้มันดูว่าเข้าใจกันมากที่ตอนตอนนี้คือเราต่างคนต่างโตแล้วด้วยแล้วก็ครอบครัวเขาก็คือเราดูแลตัวเองได้ดูแลกันได้เขาก็ไม่ได้ไม่ได้ซีเรียสอะไรยังก่อนหน้าที่หมอเดาเขาจะเพาะเลิกมาเงี้ยเขาเคยมีเร่งไหมว่าเร่งเร่งค่ะเร่งขอแล้วขออีกขอแล้วขออีกใช่ใช่แต่ว่าถ้าคนเราไม่พร้อมก็คือมันก็ยังไม่้อแล้วเวลาไปดูนี่เราเอาเขาไปด้วยไหมคไม่ไม่ เราพยายามมาสื่อสารกับเขาอีกทีนึงใช่ใช่เดี๋ยวสารกันเดี๋ยวสารกันแล้วแลเลิกเลิกที่จะจดเป็นช่วงเดือนไหนแร้วว่าเออถ้าถ้าจดนี้น่าจะเป็นกันกัยากันยาวันเวลาพร้อมได้ใช่ไหมควันเวลาพร้อมค่ะตามเลยทอย่างต้องต้องต้องเป็นพิธีหรือว่าต้องมีอะไรไหมคะหรือว่าไปจดกันถ้าจดก็มีมีแค่แบบเวลาและวันที่แบบที่จะส่งเสริมดวงให้เราสองคนหรือว่าให้เราสวมคนสองคนฟัง แล้วก่อนที่จะไปสู่ขาแต่งจะมีอะไรเกิดขึ้นก่อนไหมคะก็เนี้ยค่ะน่าจะจดทะเบียนแล้วก็อาจจะไม่มีแบบค่าธรรม่นียอะไรแบบไม่ไม่น่าจะมีแล้วอย่างชีวิตที่เคยงินบาทมันจะเป็นที่นี่หรือว่าไปแปแล้วก็ถือจะเป็นจิตปับฐานที่ทํางานเลยสร้างเป็นอาณาจักรเขอาจจะอาจจะไปหกเดือนกับหกเดือนอะไรเงี้ยค่ะอย่างแฟนวาเขาชอบอากาศร้อนเราคนไทยก็ชอบอากาศหนาวเนาะก็แบบครึ่งครึ่งหยวนหยวน อย่างแผนเรื่องการมีพยานนะคะเราคุยกันยังไงบ้างคะกับทางเาก็ก็อยากมีเหมือนกันนะคะแต่ว่าก็ต้องดูเวลาที่เราแบบอย่างตอนนี้ธุรกิจมันกำลังแบบขาขึ้นเราก็อยากเหมือนเออ cash this wave ให้มันไปได้ดีก่อนค่ะขยันทำธุรกิจนี้กแล้วกันค่ะนนี้คือเป็นอาณาจักรของทีาว่าอะไรไหมคะที่ก็ก็ค่อยๆเติบโตขึ้นเรื่อยๆค่ะเล ในภายใน2ปีที่วย้ายไปก็คิดว่าธุรกิจเติบโตค่อนข,ข้างดีอย่างตอนแรกมีคาเฟ่ยอย่างเดียวพอมาปีที่2ก็มีเป็นที่พักด้วยแล้วก็มีคลินิกเสริมความงามด้วยแล้วก็ต่อไปก็จะเป็นยิมเป็นฟิตเนสเลยเป็นอยู่พื้นที่เดียวกันทั้งหมดเป็นนิตี้อยู่ในอยู่ในแอเรียเดียวกัน,นะคะ่ะใกล้ๆกันขับรถแบบห่างกันไม่ถึง10นาทีกระบวนการเป็นธุรกิจค่บถ้าเป็นตัวเลยธุรกิจเป็นอาชีพหลกักแล้วก็เป็นรายได้หลกัก นักแสดงก็จริงๆก็ยังรักอาชีพนักแสดงอยู่แต่ตอนนี้แบบเออด้วยความที่แบบเราเป็น SME small business เราก็จะเป็นทั้งเอ่อ marketing PR เป็น CEO เป็นทุกอย่างในในธุรกิจเรามันก็เลยใช้เวลาเยอะค่ะก็เลยยังไม่ค่อยมีเวลามารับงานแต่คิดว่าผ่าน ปลายปีนี้ไฟน่าจะดีคู่ค่ะแล้วน่าจะได้แบบแ<ต>มารับงานแสดงบ้างแต่เราก็ยังไม่ได้เฟดใช่ไหมรครับว่าจะต้องปล่อยไปทำมาถึงไม่เคย <identical S 1> คิดไหมว่าแบบว่าวันหนึ่งถือว่าเราจะเฟดออกจากวงการไปแล้วว่าคิด,ค,ดคิดว่าอยากจะทําอะไรเองมากกว่าเช่นทำโปรดักชั่นเองอยา่างด,ด้วยความที่ยุคนี้เนาะมันไม่ไม่ใช่มีแค่เราแล้วมันมีแชท GPT เราสามารถเขียนบทเราสามารถทำพล็อตอะไรได้เองด้วยแล้วก็ อุปกรณ์สมัยนี้การถ่ายทํามันก็ไม่ได้ยากเหมือนสมัยก่อนเลยคิดว่าเอ้ยถ้าเรามีไอเดียมีคอนเทนต์ดีๆก็อยากจะทำโปรดักชันเองด้วยอันนี้กายมอกว่าอยากเป็นธุรกิจของธุรกิจไปแล้วไหมครับพราเออฟอมดูเป็นเรื่องกี่ยวกับธุรกิจไปแล้วใช่ใช่ที่ยังงหลังทาธุรกิจที่บ้านอยางเงี้ยเพราะว่าจะเป็นยุคทองของ SME เีือว่า,วาเพราะว่าเรามีแอปพลิเคชันเรามีเทคโนโลยีอะไรมากมายคือทุกคนสามารถทำคอนเทนต์สร้างตัวตนแล้วก็ ทำอะไรก็ได้ที่อยากทำนะเพราะฉะนั้นมันก็ไม่ได้เหมือนสมัยก่อนที่แบบคือถ้าคุณอยากเป็นนักแสดงคุณต้องทําตามสเตปแคสติ้งเข้าช่องนู่นนี่นั่นเดี๋ยวนี้ก็คือออยากเป็นนักแสดงทําละครในทิกติกเลยอะไรอย่างเงีงย้ยเขานถนัดอะไคะในในด้านของเรื่องหลักต่างๆเนี่ยครับเขาแปนว่าเขาทําเป็น VR ค่ะคือทําซอฟต์แวร์ใน Virtual reality ก็คือมีความสอดคล้องกันเล็กน้อยแต่ว่าก็ไม่ได้เป็นทางบันเทิงค่ะธุรกิจสอดคล้องกับสิ่งแวดล้อมด้วยใช่ไหมคใส่ใจงด้วยไช่ค่ะเพราะว่าธุรกิจวานะคะคาเฟ่บาฮาลาเนี่ยจะอยู่ติด ทะเลเลยแล้วก็เป็นซีวิวซึ่งมันสวยมากๆแต่ว่าสิ่งที่พอเราไปทำมา2ปีเราจะรู้ว่าเฮ้ยพอช่วงหน้าฝนอย่างเงี้ยขยะมันพัดเข้ามาเยอะมากแล้วก็การจัดการในต่างจังหวัดบางทีอาจจะไม่ได้พั่วถึงแต่สิ่งแวดล้อมต่างๆที่มันสวยงามเราอยากจะไหนๆเราไปเราไปทําธุรกิจเราประสบความสําเร็จอยากจากสถานที่นั้นเราก็อยากดูแล สถานที่ที่เราไปทําด้วยอะไรงี้ค่ะก็เลยกลายเป็นว่าจากที่ไปทํำคาเฟ่ปกติตอนนี้ก็เป็นอีโคคาเฟ่คือทุกอย่างสามารถรีไซเคิลไดอ้อุปกรณ์ภาชนะรี u ู e ทั้งหมดคือแก้วก็เป็นเป,เป็นแก้วที่สามารถนามาใช้ต่อได้หรือว่าถ้าเป็นเทค a อ a y ก็คือย่อยสลายได้100%เลย ก็จะดูแลในส่วนที่เราทําได้แล้วก็ไปดูแลในส่วนอื่นเช่นแบบจะมีการเก็บขยะทุกวันเพื่อที่จะทําให้ทะเลเราแบบสะอาดมากขึ้นก็เป็นทุกอย่างค่ะเป็นทุกอย่างให้เธอแล้วค่ะค่ะขอบคุณมากเสร็จแล้วค่ะเบอรอสาม